สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ 10 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 พบกับผมครูแมวทองจรัญพลสัจจพรเทพนะครับ วันนี้ผมมี Opening Basic Basic มานำเสนอให้กับน้องๆที่สนใจนะครับ ที่สำหรับที่จะเรียน Opening เบื้องต้นนะครับ อันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าเป็น Opening สำหรับคนที่ฝึกเบื้องต้นนะครับ ขั้น Basic อาจจะถึงขั้น Intermediate นิดๆนะครับ แต่ก็ฝึกสำหรับน้องที่ยังจะหา Opening ที่จะเล่นอยู่ว่าเราควรจะเล่นอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับขาวก็ E4 ครับปกตินะครับ ซึ่งก็เป็น Opening ที่ทั่วๆไปหลากหลายมากนะครับว่าเราใช้ Opening E4 เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับดำก็ตอบด้วย E5 นะครับ Knight F3 อันนี้ basic ทั่วๆไปนะครับ Knight C6 นะครับ อันนี้พื้นฐานนะครับ ก็ตำแหน่งนี้น้องๆก็คงจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ ส่วน pattern นี้รูปทรงแบบนี้นะครับ โอเค ขาวเดินบิชอปมาที่ B5 นะครับ โจมตี Knight ที่ C6 นะครับ การเดินลักษณะเช่นนี้รูปนี้เรียกว่า Ruy Lopez นะครับ หรือ Ruy Lopez นะครับ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้วก็มีอายุยาวนานเหมือนกันนะครับ แต่ก็บางคนก็ชอบเล่นบางคนก็รู้สึกไม่ชอบเล่น เพราะว่ามันตัดเกมแล้วเข้าสู่ middle game กันค่อนข้างรวดเร็วนะครับบางทีก็ตัดเข้าสู่ end game ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับโอเคดำตอบโต้นะครับนี่ซึ่งมีหลายวิธีในการตอบโต้นะครับ ในรูปนี้ผมจะนำเสนอก่อนว่าดำตอบโต้โดยการเดิน A6 นะครับโจมตีบิชอปที่ B5 นะครับ รูปนี้นะครับขาวถ้า มีให้เลือก2ทางคือ 1 กินบิชอปเอาบิชอปกิน knight ตัวนี้กับถอยกลับมาที่ตำแหน่ง A4 นะครับซึ่ง ลักษณะถ้ากินนะครับก็จะเป็นอีก position หนึ่งถ้าถอยก็อีก position หนึ่งวันนี้เรานำเสนอว่าถ้ากินก่อนละกันเนาะโอเคบิชอปกิน knight ที่ตำแหน่ง C6 นะครับเมื่อบิชอปกิน knight ที่ตำแหน่ง C6 ปุ๊บดำมีให้เลือก2 choice ครับว่าจะใช้ pawn B หรือ pawn D นะครับที่จะกินบิชอปตัวนี้นะครับโอเคถ้า สีดำใช้ pawn B กินจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนิดนึงนะครับถ้าสีดำใช้ pawn B กินชึบนะครับตำแหน่งโอเคดูดีนะครับแต่ว่า queen ตัวนี้จะมีทางออกแค่นี้เองนะครับซึ่งตำแหน่งนี้มาไม่ได้ก็เหลือแค่ตำแหน่งนี้ที่จะมาได้นะครับนั่นหมายความว่าทำให้ pawn ที่ตัวนี้มีโอกาสที่จะถูก กินหรือถูกเสียฟรีนะครับได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อขาวกิน pawn ตัวนี้เข้าไปเนี่ยโอกาสที่ดำจะตอบโต้กลับเนี่ยน่าจะค่อนข้างลำบากแล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าถ้าขาวกินดำถ้าขาวกิน pawn ดำที่ D ที่ E5 เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สีดำจะตอบโต้ไงได้บ้าง เช่นดำเดิน pawn มาตัวเดินทำดำเดิน queen มาที่นี่นะครับ พร้อมที่จะโจมตีลงมา แล้วก็ pin มาถึง king ด้วยนะครับ <coughs> สีขาวก็ protect ไว้ knight ตัวนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็มีเลือก2ทางคือเดิน queen มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ protect นะครับ หรือจะเดิน pawn D4 D4 นะครับ เพื่อ protect knight ตัวนี้ ซึ่งก็มีให้เลือกอยู่ทั้ง 2 แนวทางนะครับ โอเค ถ้าขาวเดิน pawn D4 เพื่อ protect knight โอเค ตรงนี้เป็นจังหวะที่ดำจะโจมตีกลับนะครับ อันดับแรกนะครับ มีให้เลือก 2 ตัว คือใช้ pawn ตัวนี้ขึ้นมา หรือใช้ pawn ตัวนี้ขึ้นมาไล่ knight หลังจากนั้นก็จะใช้ queen กิน pawn ที่ E4 คืนนะครับ ถ้าใช้ตำแหน่งนี้ใช้ pawn ตัวนี้โจมตี knight นะครับ ขาวมีให้เลือก 2 ตาคือ 1 ถอยกลับนะครับ หรือกิน pawn ตัวนี้ดีนะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะ ถ้ากินเกิดอะไรขึ้นเราดูก่อนถ้ากินเกิดอะไรขึ้น ถ้า knight กินตัวนี้เข้าไปดำก็จะกินเช็คนะครับ ซึ่ง queen ตัวนี้ก็จะบังนะครับทำให้ queen กลับไปกิน knight ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมากินตัวนี้ก็ยังไม่ได้ จะมากินตัวนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ถูกบังคับนะครับเขาเรียกถูกบังคับ แต่ว่าดำเสียไปแล้วกี่ pawn 2 pawn ใช่ไหมครับ2 pawn โอเค knight ทำให้ queen ต้องกิน queen ขาวนะครับ แล้วก็ king ก็กินคืนรูปนี้สีขาวได้เปรียบ pawn 1ตัว แล้วก็ position ก็ดีกว่าตรงที่ knight ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ pawn 4ตัวนี้ 1 2 3 4 ตัวนี้ไม่แตกกลุ่มกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มี 3 ตัวก็อยู่ทำว่ามี pawn อยู่ 2 กลุ่ม ส่วนดำมี pawn 3 กลุ่มนะครับ 1 2 3ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ pawn 2 ตัวนี้ แล้วก็ pawn ตัวนี้ ซึ่งทำให้มีความลำบากมากในการที่จะป้องกันนะครับ แล้วก็ขาวก็อาจจะโจมตีได้ง่ายนะครับ โอเค เราย้อนกลับมาดูนิดหนึ่งนะครับ ถ้าขาวถ้าดำไม่เดิน D6 ล่ะ แล้วถ้าเดินเป็น pawn ที่ตำแหน่งเป็นเดิน pawn ที่ตำแหน่ง F6 ขึ้นมาแทนขาวจะทำอย่างไรดีนะครับขาวมีเลือกสองทางครับเดิน queen check เลยนะครับ ถ้าเดิน queen check เลยก็จะถูก pawn ตัวนี้ protect นะครับ pawn ตัวนี้ protect ถามว่าเราจะใช้ knight กินได้ไหม น่าจะลำบากนะครับ เพราะว่าโอเคลองดูกันเกิดอะไรขึ้นเช็คนะครับกินโอเคกินนะครับ queen กินเช็คนะครับ king ตอนนี้ต้องหลบแล้วนะฮะอาจจะเป็นหลบตัวนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็กิน knight คือตำแหน่งนี้ สีดำก็จะเสีย สีขาวก็จะเสีย knight ไปแทนนะครับ ดังนั้นในรูปลักษณะเช่นนี้ถ้าถูกไล่ F6 นะครับขาวก็คงจะไม่มี choice อื่นให้เลือกมากนักนะครับ ไม่น่าจะมี choice อื่นนอกจากต้องถอย knight กลับคืนมานะครับถอย knight กลับคืนมา queen ก็จะกินเช็คแล้วก็ queen เราไปปิดนะครับ อันนี้ก็จะกินคืน นะครับ king ก็จะเข้าป้อมไม่ได้ตำแหน่งนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับเท่ากัน นะครับเท่ากัน เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อใช้ pawn ดำใช้ pawn B กินนะครับ โอกาสตอบโต้เนี่ยมันต้องเลือกด้วยว่าคุณจะต้องแทง pawn ตัวนี้ให้ถูกต้อง นะครับ ถ้าแทง pawn ตัวนี้ถูกต้องถึงจะได้ pawn ตัวนี้คืน แต่ว่ามีการแลก queen กันออกไปขาวก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ นะครับขาวก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ ส่วน ถ้าแทง pawn ตัวนี้ถ้าดัน pawn ตัวนี้ไล่ knight ไม่ดีไปใช้ D6 ก็จะเสีย pawn เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นทั่วไปก็จะไม่ใช้นิยมใช้ pawn B ที่จะกินเข้ามานะครับ ดังนั้น ตำแหน่งนี้ควรจะใช้อะไรดีเมื่อกลับมาดูใหม่ นะครับ เมื่อบิชอปกิน knight เข้ามาแล้วนะครับ ก็ตาม pattern ทั่วๆไปนะครับ ก็จะใช้ pawn D กินนะครับ เปิด line queen โจมตีนะครับสองฝั่ง queen ก็จะออกได้มากขึ้นนะครับ ถามว่าตรงนี้ถ้า knight กิน pawn ตัวนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ฝ่ายดำก็จะ attack โดยการเดิน queen มาที่ตำแหน่ง D4 นะครับ จับกิน knight แล้วก็ pawn ตัวนี้ซึ่งก็จะได้คืนในทันทีนะครับ ก็ขาวก็ต้องถอย knight กลับนะครับ queen กินเช็คนะครับ queen ปิด queen กิน king กินนะครับตำแหน่งนี้ก็จะได้คืนทันควันนะครับ เพราะฉะนั้นในรูปแบบแรกนะครับ ดำก็ใช้ pawn D กิน ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของฝ่ายสีดำนะครับ ฝ่ายขาวเมื่อรู้แบบนี้แล้วก็ไม่ควรกิน ไม่ควรกิน pawn ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้ากิน pawn ตัวนี้เข้าไปก็จะถูก attack คืนนะครับ ซึ่งก็ทำให้ จากที่ตำแหน่งนี้น้องๆจะเห็นว่าขาวได้เปรียบนะ พร้อมที่จะ castle ละนะครับ พร้อมที่จะ castle ละ แต่ king ของฝ่ายดำเนี่ยยังติดอยู่เลย เห็นไหมฮะ ยังติดอยู่อีก 1 2 3 4 ตัวยัง castle ไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ฝ่ายขาวได้เปรียบมากนะครับ ฝ่ายขาวได้เปรียบมากที่จะ save king ก่อน แล้วก็มีโอกาสโจมตีฝ่ายดำก่อนนะครับ แต่การที่ ฝ่ายขาว ไปกิน pawn นะครับ ไปกิน pawn ที่ตำแหน่ง E5 เลยถูกโจมตีกลับ แล้วก็ถูกกินแล้วก็แลก queen ออกไปทำให้การ castle ได้หรือไม่ได้ของขาวไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ มันได้เปรียบน้อยมากนะครับทำให้ king ฝ่ายดำซึ่งไม่ castle ก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนักนะครับ ดังนั้น ฝ่ายขาวไม่ควรที่จะกิน pawn ที่ E5 ทีนี้ถามว่า ฝ่ายขาวควรเดินอะไรดีนะครับฝ่ายขาวควรจะ save king เสียก่อนนะครับ save king ก่อน ฟึบนะครับ castle เมื่อ castle ไปแล้วขนาดฝ่ายขาว castle ไปแล้วนะครับฝ่ายดำก็ยังมีปัญหาอยู่ที่ตำแหน่ง E5 อยู่ดีนะครับยังเป็นปัญหาที่จะต้องรอการแก้ไข นะครับใน EP นี้นะครับครูแมวก็จะนำเสนอว่า เรา 80% ของคนที่เดินที่ครูแมวเจอหรือว่าเล่นมาโดยทั่วๆไปนะครับก็มีให้เลือก 2 ตำแหน่งที่จะเดินคือเดิน pawn ตำแหน่ง F6 มาป้องกันหรือเดินบิชอปมาที่ตำแหน่ง D6 เพื่อป้องกันนะครับส่วนใหญ่ครูแมวก็จะเจอบิชอปมาที่ตำแหน่ง E6 ป้องกันนะครับในลักษณะรูปแบบนี้ซึ่งทำให้ฝ่ายดำได้โจมตีก่อนนะครับโดยการเดิน pawn D4 โจมตีเห็นไหมครับ knight โจมตีตัวนี้อยู่ตัวที่1 pawn โจมตีตัวนี้อยู่ตัวที่2นะครับโดยขณะที่บิชอปป้องกันอยู่ตัวเดียวทำให้ดำต้องเลือกนะครับเลือกว่าจะอะไรดี 1 กิน pawn ตัวนี้เข้ามาเลยหรือจะเพิ่มตัวป้องกันนะครับใน EP นี้เราดูก่อนว่าถ้าเขากินเข้ามาล่ะ น้องๆว่าเอาอะไรกินดีมี knight กิน pawn bishop queen กิน pawn หรือ มี2ตัวที่ให้เลือกจะใช้ตัวไหนกินดีนะครับถ้าใช้ knight กิน pawn เกิดอะไรขึ้นครับ knight ตัวนี้ไปไหนได้บ้างไปได้แค่นี้แค่นี้ไม่ได้กดดันอะไรฝ่ายดำเลยเห็นไหมครับไม่กดดันใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการใช้ knight กินก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับแต่กลับกันถ้าเราใช้ queen กิน pawn ตัวนี้นะครับ pawn ของ queen ตัวนี้จะกดดัน มาที่ตำแหน่ง G7 นะครับ G7 เพื่อโจมตี pawn ที่ตำแหน่ง G7 นะครับแล้วก็เลยไปถึง เล็งไปถึง rook ด้วยนะครับทำให้เกิดปัญหาของ ฝ่ายดำทันทีนะครับว่าจะต้องป้องกันตัวนี้อย่างไรดีนะครับจะป้องกันตัวนี้อย่างไรดีจะใช้บิชอปกินตัดตัวนี้เช็คนะครับก็จะเสียบิชอปไปเปล่าๆเพราะว่า queen ตัวนี้ผูกโดย knight นะครับ king กินนะครับ queen กิน knight ตัวนี้ก็จะกินอันนี้น้องก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเรามี knight ผูก queen อยู่ด้วยนะครับ โอเคกลับมาดูใหม่ อันนี้ ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ตกใจคู่ต่อสู้ตกใจอันนี้ต้องบอกผู้ชมก่อนนะฮะว่าเป็นขั้น basic นะครับคู่ต่อสู้ตกใจเกิดเดิน knight มาที่ตำแหน่ง F6 นะครับป้องกันคือตกใจว่าเราอยากจะป้องกัน queen G7 แล้วก็ต้องการจะ develop knight ตัวนี้ออกมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเตรียม castle นะครับก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีน้องว่าตานี้เราควรโจมตียังไงดีครับ ซึ่งก็ง่ายๆนะครับเราก็มีตำแหน่ง fork ที่ตำแหน่ง E5 นะครับเราก็เดิน pawn ไป fork ระหว่าง Bishop กับ Knight นะครับทำให้ติด 2 ตัวนี้ อันนี้ก็เป็น tactic ง่ายๆนะครับที่น้องๆจะศึกษาว่าเอ๊ะเรา fork คร่อม 2 ตัวระหว่าง Bishop กับ Knight แล้วเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับฝ่ายดำเสีย 1 ตัวแน่นอนนะครับฝ่ายดำอาจจะเลือกถอยบิชอปว่าอาจจะ save bishop ไว้ก่อนนะครับอาจจะยอมเสีย Knight ถอยบิชอปมาเปิดทางแลก queen ด้วยนะครับโอเค จานนี้เอาอะไรกินดี 1 กิน queen ก่อนหรือจะกิน knight ก่อนนะครับตอนนี้ครูแมวแนะนำให้กิน knight ไปก่อนเพราะเราใช้ตัวเล็กกินตัวใหญ่ยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับเมื่อกิน knight ไปแล้วนะครับ ฝ่ายดำก็ต้องเลือกครับจะกิน queen ก่อนหรือจะกิน pawn ก่อนนะครับฝ่ายดำก็อาจจะเลือก develop เหมือนกันก็คืออาจจะหวังว่าหลังจากบิชอปกินไปแล้วก็บิชอปโจมตียาวมาถึง rook ตัวนี้ด้วยนะครับก็กินตัวนี้เข้าไปนะครับใช้บิชอปกินเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ queen อยู่ตรงนี้ knight อยู่ตรงนี้น้องๆครับการเดินหมากรุกที่ดีเราต้องโจมตีอย่างต่อเนื่องหรือเราจะเรียกว่า continue attack นะครับเราจะโจมตีอย่างต่อเนื่องงั้นควรเดินอะไรดี คิดนิดหนึ่งนะครับเบรก push ไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าครูแมวจะไม่ push ให้นะครับโอเคตำแหน่งนี้ที่ถูกเราควรจะต้องโจมตีต่อถ้าเราใช้ queen ไปเช็คอีกนะครับ ก็จะดูเหมือนว่าเราจะใช้ตัวไม่ เขาเรียกว่าไม่คุ้มประโยชน์นะครับเรามีตัวเดินเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นหนูต้องเลือกที่จะใช้ตัวเดินให้คุ้มค่านะครับเช่น rook ตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรก็ออกมาเช็คนะครับก็โจมตีนะครับ <coughs> ตอนนี้บังคับครับเพราะว่า ดำไม่สามารถใช้ queen มาปิดได้ถ้าดำใช้ queen ปิดนะครับก็จะถูก rook ตัวนี้กินทันทีเมื่อ rook ตัวนี้กินดำซึ่งมีค่า9คะแนนก็จะถูก5คะแนนกินก็จะยิ่งเสียเปรียบหนักเข้าไปอีกนะครับก็ต้องถอยบิชอปกลับมานะครับเมื่อถอยบิชอปกลับมา ตอนนี้เราควรโจมตียังไงต่อดีครับ น้องๆพอทราบไหมเอ่ย โอเคตอนนี้ครูแมวก็จะแนะนำว่ามีอะไรกินฟรีเราก็กินเข้าไปซะนะครับเช่น rook กิน pawn ตัวนี้เพราะเราตั้งใจแต่แรกแล้วนะครับเราก็กินเข้าไปก่อนเมื่อกิน pawn ตัวนี้เข้าไปเราโจมตีมาที่ rook อีกต่างหากนะครับทำให้ดำต้องหนี rook อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราเป็นการ continue attack นะครับโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ rook เดินมาตำแหน่งที่ F8 นะครับเพื่อ save ตอนนี้ king ถูกห่อล้อมไปด้วย queen bishop rook แล้วก็ถูกโจมตีโดย queen knight แล้วก็ rook ของเรานะครับโอเคตอนนี้ rook ดีมากเลย pin king อยู่นะครับแล้วกดดันชอปด้วยบิชอปด้วยตานี้ถามว่า เราจะโจมตียังไงต่อดีครับน้องๆคิดดูซิ โอเค นะครับลอง push นะครับแนะนำให้ push หยุดเทปครูไว้นิดนึงแล้วลองคิดตามนะครับหลังจากคิดได้แล้วลองเปิดต่อดูซิว่าคำตอบของหนูตรงกับที่ครูบอกไว้ไหมนะครับโอเคอันนี้ครูแนะนำให้โจมตีไปที่บิชอปตัวนี้ครับเพราะบิชอปตัวนี้ป้องกัน king อยู่เราก็มีบิชอปสีดำบนตาดำนะครับเราก็ใช้บิชอปขาวบนตาดำเข้าไปต่อออกซึ่งเขากินไม่ได้นะฮะเขากินไม่ได้เพราะว่าเรา pin อยู่นะครับ อ้าวทำงี้ทำไงดีครับเกิดคู่ต่อสู้เดิน pawn ไล่ล่ะ น้องๆทำไงดีครับจะหนีไหมบิชอปตัวนี้นะครับแนะนำว่าก็ไม่ต้องหนีนะครับกินเข้าไปเลยนะครับ บิชอปตัวนี้กินเข้าไปเลยเพราะว่าบิชอปตัวนี้ก็เดินไม่ได้อยู่ดีโอเคเขาบอกไม่ใช้บิชอปกินก็ได้งั้นผมใช้ rook กินก็แล้วกัน โอเคใช้ rook กินบิชอปตัวนี้ อ้าวครูแมวทำไมทำแบบนี้ล่ะเขาใช้บิชอปกินไม่ได้เขาใช้ rook กินได้แต่น้องๆอย่าลืมนะครับบิชอปตัวนี้ขยับไม่ได้นะครับ เดินอะไรต่อดีครับจะเช็คไหมเช็คเขาก็กลับไปปิดนะครับถ้าเราเดินไปเช็คเขาก็กลับไปปิดใช่ไหมอ่ะไม่มีประโยชน์กลับมาใหม่ เอ๊ะเราควรเดินอะไรดีนะ โอเค กิน rook ตัวนี้ครับเพราะว่าบิชอปตัวนี้ยังกิน queen ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเกิดจากการที่เราใช้ติดการ pin ไว้อยู่นะครับทำให้บิชอปตัวนี้เดินไม่ได้นะครับ โอเคครับจากนี้ทำยังไงดี ดำก็รู้สึกอึดอัดมากนะครับเพราะว่ากิน queen ตัวนี้ไม่ได้แล้วก็โดนโจมตีอยู่เขาก็อาจจะเดิน king หนีไปนะครับเพื่อให้ขาวขยับ queen หนีไปบ้างนะครับแล้วก็อาจจะขยายตัวในการที่จะย้าย king มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็คงต้องค่อยๆขยับขยายนะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแหละนะครับแล้วก็ค่อยเอา king ลงไปนะครับ ตานี้ ดำน่าจะไม่ไหวละนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าเราจะจบเกมนี้ได้อย่างไร คิดง่ายๆครับลองค่อยๆคิดนิดนึงนะครับ พุชวิดีโอนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลองคิดดูเวลาครูแมวบอกให้คิดก็หยุดวิดีโอนะครับ เวลาเราตกลงกันว่าถ้าในคลิปต่อๆไปครูแมวบอกว่าคิดนิดนึงนะครับก็คือหยุดวิดีโอไว้นะครับแล้วลองคิดดูว่าหนูจะทำยังไงนะครับครูแมวใบ้นิดนึงครับอันนี้เป็น mate in two นะครับ two move checkmate ลองคิดดูสิครับจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง2 move แล้ว checkmate โอเคบางคนคิดได้แล้วนะครับโอเคครับผมเราเดิน knight ไปเช็คครับ เช็คทำให้ king ตัวนี้ต้องกลับไปที่เก่าครับ โอเค จากนี้ mate in one ครับน้องๆคิดได้ไหมเอ่ยตาไหนดีครับ ตาไหนดีครับ บางคนบอกว่าไปเช็คที่ H8 โอเคเขาใช้บิชอปปิดได้นะครับอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ กลับมาโอเคตาไหนดีครับคิดนิดนึงครับ push วิดีโอแล้วคิดเลยครับ โอเคครับผมก็กลับมาดูนะครับก็ checkmate in one โดยเดิน queen ไปเช็คตำแหน่งที่ F7 นะครับอันนี้ก็เป็นการ checkmate นะครับก็นี่เป็น พื้นฐานง่ายๆนะครับสำหรับการเล่น Ruy Lopez นะครับแล้วก็การโจมตีแบบต่อเนื่องแล้วก็ใน คลิปก็มีแท็กติกการ fork ซึ่งเป็นเทคนิคพื้นฐานง่ายๆน้องๆก็นำไปศึกษานิดหนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการดู เทปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามเพจของ101ด้วยนะครับ101ก็จะมีคลิป ดีๆ แบบนี้นะครับ โดยคุณครูโบตี้ คุณครูพี่นักสืบ คุณครูพี่พีนัทหรือครูเทิดศักดิ์นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่เราจะเชิญมานะครับ ให้ความรู้แก่น้องๆนะครับ โอเคครับท้ายนี้ก็ ครูแมวขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
ตบมือ